คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าการขับเคลื่อนธุรกิจของเราให้เติบโตได้ด้วยการซื้อและการขายนั่นเอง หลายคนที่ร่ำรวยจากการขาย ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราจะร่ำรวยด้วยการขายนั่นเอง โดยเฉพาะในยุคนี้ที่ผู้คนต่างซื้อขายกันบนมือถือมากขึ้น จะทำยังไงให้เราเป็นหนึ่งในผู้ขายดี สวัสดีค่ะ ย่าดาว happy life ชีวิตที่มีความสุข ยินดีนำเสนอ 9 เทคนิคขายออนไลน์ให้ได้ลูกค้าประจำ คุณผู้ฟังเคยมีปัญหาในเรื่องของการขายของแล้ว ไม่มีลูกค้าซื้อซ้ำหรือไม่ได้ลูกค้าประจำไหมคะ วันนี้ย่าดาวเอา 9 เทคนิคขายออนไลน์ให้ได้ลูกค้าประจำมาฝากกันนะคะ เทคนิคที่ 1 ก็คือ พูดอธิบายผลิตภัณฑ์ด้วยความน่าสนใจ ให้ข้อมูลที่ตรงจุด ให้ข้อมูลที่เป็นการบอกว่าสินค้าของเราช่วยแก้ปัญหาของเขาได้อย่างไร ใช้จุดเจ็บเพื่อการแก้ปัญหานะคะ ข้อที่ 2 นำเสนอส่วนลดหรือสิทธิพิเศษที่ลูกค้าจะได้รับในโปรโมชั่นวันนี้เพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆนะคะ เช่นวันนี้เราจะมีโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ อะไรแบบนี้ให้เราต้องโปรโมทหรือบอกลูกค้าให้ชัดเจนนะคะ ข้อที่ 3 พูดด้วยความมั่นใจให้ลูกค้าเชื่อถือได้และมั่นใจได้ว่าสิ่งที่เขาจะซื้อในวันนี้สามารถช่วยแก้ปัญหาของเขา และทางเรารับรองหรือรับประกันให้ในเวลาที่เรากำหนด ข้อที่ 4 ใช้แนวทางในการคืนหรือเปลี่ยนสินค้า หากว่าลูกค้าได้รับสินค้าไม่ตรงปกหรือไม่ตรงตามความต้องการนะคะ ข้อที่ 5 นำเสนอช่องทางการชำระเงินที่หลากหลายและราบรื่น อาจจะเป็นการพูดกับลูกค้าว่าชำระด้วยเงินสดหรือบัตรเครดิตดีคะ หรืออาจจะมีการจ่ายเงินปลายทางก็ได้นะคะ ข้อที่ 6 ใช้ไอเดียในการสร้างบัตรสะสมแต้มหรือคะแนนสะสมรางวัล หากลูกค้าสะสมจะมีส่วนลดหรือราคาสินค้าในรอบหน้าหรือจะได้ของขวัญพิเศษนั่นเอง อย่างแถวบ้านย่าดาวก็จะมีนะคะ ร้านชานมไข่มุกนะคะ ที่เขาจะมีสะสมแต้มซื้อ 10 แก้วได้ฟรีชานม 1 แก้วประมาณนี้นะคะ ลูกค้าคนนี้ครั้งที่ 1 ก็จะได้รับคูปองสะสมแต้มมาแก้วที่ 1 นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีแต้ม ทีนี้ลูกค้าก็อยากไปครั้งที่2ใช่ไหมเพื่อที่ครบ10แก้วเราจะได้กินฟรี1แก้วและลูกค้าคนนั้นก็จะวนมาถึง10ครั้งเพื่อที่จะได้กินน้ำฟรี1แก้วนั่นเองนี่คือการสร้างให้ได้ลูกค้าประจำนั่นเองนะคะ ข้อที่7นำเสนอให้ลูกค้าเห็นถึงการเปรียบเทียบหรืออะไรที่สินค้าของคุณมีเหนือกว่ากับผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะคล้ายกันผลิตภัณฑ์ของคุณมีอะไรที่เหนือกว่าและครอบคลุมกว่ากับปัญหาที่เขาเจออยู่นั่นเองนะข้อที่8ให้บริการหลังการขายและสนับสนุนลูกค้าที่เป็นเลิศสร้างความจดจำให้ลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยม ข้อที่ 9 วิเคราะห์และปรับปรุงกระบวนการขายของตัวเราเองอยู่เสมอทุกอย่างต้องทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอทั้ง 9 ข้อใครไม่เข้าใจย้อนกลับไปฟังข้อ 1 ใหม่นะคะทุกคนพัฒนาตัวเองวันละ 1% นะคะ คุณผู้ฟังจะต้องจำไว้เลยนะคะว่าการที่เราประเมินตัวเองอยู่เสมอกับเทคนิคเหล่านี้เราจะสามารถตอบสนองความต้องการและความชอบของลูกค้าได้ตรงจุดเขาจะกลับมาเป็นลูกค้าประจำของเราจากการเอาใจใส่และใส่ใจดูแลแก้ไขได้ตรงจุดเขาจะสะดุดและหยุดอยู่ที่คุณเอาเทคนิคดีๆ9ข้อนี้ไปลองใช้กันนะคะหากท่านผู้ฟังมีแนวทางเสนอแนะเทคนิคเพิ่มเติมแนะนำนำเสนอไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะเดี๋ยวย่าดาวจะกลับมาอ่านและตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยค่ะขอบคุณที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ย่าดาว happy life ชีวิตที่มีความสุขอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะย่าดาวมีเรื่องราวดีๆและเทคนิคแนวคิดดีๆมาแบ่งปันมากมายเลยล่ะค่ะสำหรับพอดแคสต์นี้สวัสดีและขอบคุณค่ะ